ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับงานซ่อมอินเวอร์เตอร์ไฮบริดของ Green นะครับหรือ Apple Green ตัวนี้เสียค่อนข้างเยอะนะครับมี ไอ จี บี ที สาม ตัวนะครับที่เสียแล้วก็มีภาค ดี ซี ทู ดี ซี เป็น MOSFET นะครับเสียไปทั้งหมดเลย สิบหก ตัวครับตัวนี้ครับผมได้ใช้เบอร์มาตรฐานนะครับ สี่หนึ่งหนึ่งห้า ใส่เข้าไปนะครับเป็นของแท้แน่นอนของแท้ก็จะมีขีดแบบนี้นะครับด้านหลังนี่นะครับของแท้แน่นอน เป็น original ครับสำหรับอินเวอร์เตอร์ไฮบริดหน้าตาแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็พร้อมที่จะทดสอบนะครับโดยการจ่ายไฟเข้าที่ขั้วแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ฝั่ง เอ ซี output นะครับไปยังโหลดเป็นหลอดไฟแล้วก็มี probe ของ scope นะครับตรวจวัดคลื่น pure sine นะครับ ตอนนี้จ่ายไฟเข้ามาแล้วนะครับที่ ห้าสิบ โวลต์ สิบแปด แอมป์นะครับ เปิดสวิตช์เครื่อง มีไฟ สองร้อยสามสิบ จ่ายออกแล้วนะครับ แต่มี โค้ดขึ้น ศูนย์สี่ นะครับ ศูนย์สี่ ก็คือแบตเตอรี่อ่อนครับ เดี๋ยวมาดูการตั้งค่ากันก่อนนะครับ ตอนนี้จ่ายเข้ามาที่ สี่สิบเก้า จุดแปด ครับ หรือว่า ห้าสิบ โวลต์ เครื่องก็ยังแจ้งว่า แบตเตอรี่อ่อนอยู่นะครับ ก็ต้องตรวจเช็คดู เดี๋ยวผมขอปิดไฟในห้องก่อนนะครับ อ่า ลดแสงไฟในห้องแล้วนะครับ จะได้เห็นชัด มาดูการตั้งค่ากันก่อน เมนูที่หนึ่งนะครับ โหมดการใช้งานตั้งเป็น เอส บี ยู การชาร์จ หกสิบ แอมป์นะครับ คุณลูกค้าใช้แบตค่อนข้างจะเยอะครับ เอ พี แอล Use ชาร์จจากการไฟฟ้า สอง แอมป์นะครับ ต่ำตัดอยู่ที่ สี่สิบเก้า ครับ ในขณะที่มีไฟ เอ ซี เข้าร่วมครับ แล้วก็กลับมาใช้แบตที่ ห้าสิบเอ็ด ชาร์จจากโซลาร์เซลล์นะครับ เสียงปุ่มกด หน้าจอไฟ alarm bypass สำคัญนะครับ เมนูนี้นะครับ ยี่สิบหก แรงดันชาร์จนะครับ ตั้งไว้ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด แล้วก็โวลต์ลอยนะครับ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า เหมือนจะเป็นสเปคของผมเลยนะครับ ที่มันเตือนตอนนี้นะครับ เนื่องจากว่าเราตั้งต่ำตัดไว้ที่ สี่สิบแปด นะครับ สี่สิบแปด มันก็เลยเตือนนะครับ ไฟผมมีที่ สี่สิบเก้า ตอนนี้ครับ เมนูนี้นะครับจะเป็นค่าต่ำตัดในขณะที่ ไม่มีไฟ เอ ซี เข้าร่วมนะครับ เมื่อแรงดันต่ำถึง เมนูที่ ยี่สิบเก้า นะครับ มันก็พร้อมที่จะ shutdown เครื่องครับ ในขณะที่แบต on เดี๋ยวผมขอลดดูก่อนนะครับ เพื่อทำการทดสอบ ด้วย switching นะครับ ตั้งไว้ สี่สิบหก ก่อนละกันนะครับ อ่า ปิดเครื่องก่อนนะครับ เดี๋ยวลองมาเปิดกันใหม่ หลังจากที่ตั้งค่าแล้วนะครับ จะต้องไม่มีการเตือน ศูนย์สี่ อีกนะครับ เดี๋ยวรอไฟ ในเครื่องหมดไปก่อนนะครับ เปิดไมค์ มาแล้ว ไม่เตือนแล้วเห็นไหมครับ จะเห็นว่า มี แรงดันของแบตเตอรี่นะครับ ขึ้นมาที่ สองขีดครับ ไม่มีไฟ เอ ซี เข้าร่วมนะครับ ตอนนี้ไม่มีแผงนะครับ แรงดันแบตมีที่ สี่สิบเก้าจุดหก ฝั่งเอาพุตยังไม่มีโหลดนะครับ มาดูคลื่นเพียวไซนะครับ สวยงาม เดี๋ยวตอนกลางวันนะครับ ก็จะทดสอบกับแบตเตอรี่แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์จริงๆครับ ผมจะลองดึงโหลดน้อยๆกันก่อนนะครับ ดึงโหลดที่ หนึ่งร้อย วัตต์เพิ่มไปอีกนะครับ เป็น สามร้อย สามร้อย กินกระแสที่ เจ็ดจุดเจ็ด แอมป์นะครับ ผมจะลองดึงโหลดที่ ห้าร้อย นะครับ ไม่รู้ว่า switching จะตัดหรือเปล่านะครับ เนื่องจากว่าสายแบตเส้นเล็กนะครับ แล้วก็ switching จ่ายได้แค่ สิบแปด แอมป์เท่านั้นครับ ลองดูนะครับ จ่ายได้อยู่นะครับ แต่แบตเตอรี่ลงต่ำเลยครับ เอาละ ตอน สายๆนะครับ จะทดสอบกับแบตเตอรี่แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์ แล้วมารีวิวกันอีกทีนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ กับผมช่างเอ๋ลำพูน สวัสดีครับ